เอาพิมพ์มาช่วยมานับด้วยนะครับเด้อโอเค ไปบอกเทศอบตด้วยครับเด้อ ไปต่อมีใครอีกมาพิมพ์มาพิมพ์มาพิมพ์เข้ามาหน่อยแล้ว ต่อมา อยากเห็นอยากเห็น ส่งมาหน่อยสนุกค่ะอาจารย์ สนุกค่ะอาจารย์ เอาไปกันไปกันสนุกค่ะมีอะไรอีกก็พิมพ์มาหน่อยว่าใครพิมพ์ได้พิมพ์มาหน่อย18คนพิมพ์มาหน่อย อยากเห็นอยากเห็นนะ โอเค เหนื่อย นะพูดมา1 ชั่วโมงแล้ว นะ ไม่มี feedback เดี๋ยวเลิกนะเว้ยกูเลิกเลยขี้เกียจพูดนะ feedback กันหน่อย ว้าวเลยค่ะอาจารย์นะ รัฐบาลโหดมาก <laughs> โอเค นะหาน้ำกินแก้แค้นครับครูโอเคมาก นะเอา ไปกันต่อนี่เพิ่งจบไปเรื่องของเกษตรมาดูต่อ มาดูเรื่องที่อยู่อาศัยกันหน่อย อยู่อาศัยเอาละตอนนี้เรื่องบ้านละ ที่อยู่อาศัยไป search ตัวนี้ คุณหนิงขาคุณรัชนีวันขา ไป search ประกาศกระทรวงการคลังและกระทรวงมหาดไทย เรื่องหลักเกณฑ์การใช้ประโยชน์เป็นที่อยู่อาศัยเด้อครับเด้อไป search ซะ นะ <laughs> นะ ปลูกนะประโยชน์ที่อยู่อาศัยตอนนี้ตัวนี้จะเป็นตัวบอก โอ้หนิงเอ้ยกูอ่านตรงนี้แล้วกูเครียดเลยที่อยู่อาศัยดูก่อน นะ ตามประกาศกระทรวงการคลังเรื่องหลักเกณฑ์การใช้ประโยชน์ที่อยู่อาศัย สิ่งปลูกสร้าง หมายความถึงโรงเรือนอาคารตึกห้องชุดแพหรือสิ่งปลูกสร้างอื่นใด ที่มีลักษณะให้บุคคลใช้เป็นที่อยู่อาศัย นะฮะ ตรงนี้อาจไม่ค่อยมันก็เคลียร์คือทุกอย่างแหละห้องชุดทุกอย่างถือเป็นที่อยู่อาศัยได้หมดนะ แปลว่าอะไร แปลว่า อพาร์ตเมนต์เป็นที่อยู่อาศัย อพาร์ตเมนต์เป็นที่อยู่อาศัย คอนโดเป็นที่อยู่อาศัย ดังนั้น หากเราปล่อยคอนโดให้เขาเช่า เขาเช่าเป็นที่อยู่อาศัยจึงถือเป็นที่อยู่อาศัย เคลียร์ไหมครับ ดูประโยชน์ใช้สอย มีคนเช่าที่ดินไปทำนา ถือว่าใช้ประโยชน์เกษตร นะไม่ได้ดูการเช่าดูการใช้ประโยชน์ ดังนั้น อพาร์ตเมนต์เนี่ยเป็นที่อยู่อาศัยดังนั้นถึงเป็นที่อยู่อาศัยครับ หอพัก นึกถึงหอพักก่อนครับมีคนทำธุรกิจหอพักอยู่ หอพัก ถือเป็นที่อยู่อาศัยนะครับ หอพักเป็นที่อยู่อาศัยเพราะคนมาเช่าหอพักเช่าเป็นที่อยู่อาศัยครับ เพราะฉะนั้น หอพักถือเป็นที่อยู่อาศัย ต่อมาครับ ตัวที่จะมีปัญหาหนิงดูตรงนี้ โฮมสเตย์ โฮมสเตย์ถือเป็นที่อยู่อาศัย เสียภาษีอัตราที่อยู่อาศัยต่อเมื่อ มีองค์ประกอบครบตามนี้ หนึ่ง เป็นสถานที่พักชั่วคราวที่เจ้าของนำพื้นที่ใช้สอยมาดัดแปลงเป็นห้องพัก ไม่เกิน4ห้อง แปลว่าถ้าคุณทำ โฮมสเตย์เกิน4ห้อง ก็ไม่ถือเป็นโฮมสเตย์ตามความหมายนี้ นะต่อมาครับ ข้อประเด็นที่2มีผู้พักรวมกันไม่เกิน20คน แปลว่า ไม่สามารถพักเกิน20คนได้ ข้อ3ข้อสำคัญ3นี่สำคัญสุดเลยหนิงดูนะ เป็นการพัก เป็นการพักรวมกับเจ้าของในชายคาเดียวกัน อันมีลักษณะประกอบกิจการเพื่อสร้างรายได้เสริม แสดงว่าที่ไปสร้างไปทำเป็น น็อก บ้านน็อกดาวน์ เป็นหลัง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  ไม่ได้นะครับเพราะไม่ใช่ชายคาเดียวกัน อันนั้นจะเข้าเกณฑ์อื่นๆนะครับไม่ใช่เข้าเกณฑ์ที่อยู่อาศัย โฮมสเตย์อันนั้นจะไม่เข้าในฐานะที่อยู่อาศัยนะครับจะเข้าเป็นอื่นๆ นะ เพราะมีลักษณะคล้ายรีสอร์ทและโรงแรมไปแล้ว นะ เพราะฉะนั้นต้องอยู่ในอาคารชายคาเดียวกันอันนี้ประเด็นนี้สำคัญมากเลย นะ เพราะฉะนั้น ที่อยู่อาศัยตรงนี้สำคัญ และรวมถึง นะ ส่วนควบที่อยู่อาศัยด้วยนะครับส่วนควบที่อยู่อาศัยด้วยเช่น สนามหญ้าหน้าบ้านเป็นส่วนควบที่อยู่อาศัยนะครับอันนี้ก็ถือเป็นที่อยู่อาศัยครับ นะ โอเค <clears throat> ทั้งนี้ นะ ที่อยู่อาศัยนี้นะครับอันนี้ไม่ถือเป็นที่อยู่อาศัยเช่น ที่ดินและสิ่งปลูกสร้างประกอบกิจการที่อยู่ระหว่างการพัฒนาหรือสร้างเสร็จแล้วแต่ยังไม่ได้ขาย อันนี้ไม่ถือเป็นที่อยู่อาศัยนะครับ เว้นแต่กรณีแปลว่าแสดงว่าพวกนี้ไม่ได้เป็นที่อยู่อาศัยนะ จะเสียอัตราอื่นๆนะครับ ที่ดินที่อยู่ระหว่างการพัฒนา แล้วยังไม่ได้ขายถือเป็นอื่นๆนะครับไม่ถือเป็นที่อยู่อาศัย ต่อมา โรงแรมตามกฎหมายว่าด้วยโรงแรมไม่ถือเป็นที่อยู่อาศัยนะครับ สิ่งปลูกสร้างที่ให้พักชั่วคราว นะ ที่พักชั่วคราวที่ไม่เข้าข่ายโฮมสเตย์เมื่อสักครู่นี้ นะ ที่นะฮะพวกนี้นะฮะเช่นโฮมสเตย์ที่เกินกว่ากำหนดเมื่อกี้เนี้ย สิ่งปลูกสร้างพักชั่วคราวอย่างนั้นเนี่ย อันนั้นไม่ถือเป็นที่อยู่อาศัยนะครับเป็นอื่นๆแต่ทั้งนี้ ไม่รวมถึงการคิดค่าตอบแทนเป็นรายเดือน นะเห็นไหมครับเช่น อพาร์ตเมนต์ที่เก็บเป็นรายเดือน อันนี้ไม่ถือเป็นที่ ถือเป็นที่อยู่อาศัยนะครับ ถือเป็นที่อยู่อาศัย นะ โฮมสเตย์เมื่อกี้สักครู่นี้แต่ให้เขาเช่าเป็นเดือนๆเลย นะมีอันนี้ก็ถือเป็น ที่อยู่อาศัยนะครับเพราะให้เช่าอยู่เป็นเดือนๆนะ โอเคไปต่อนะ ที่ดินและสิ่งปลูกสร้างอสังหาที่รอการขายของหน่วยงานต่อไปนี้อันนี้ ผ่านนะครับ โอเค ตอนนี้เรารู้แล้วที่อยู่อาศัยเป็นยังไง ตอนนี้มาดูครับ สำคัญละ และบ้านที่เราอยู่ได้รับการยกเว้นไหม มาตรา 41 ที่อยู่อาศัย ที่เจ้าข้อหนึ่ง นะข้อสำคัญจุดหนึ่งคือ เจ้าของเป็นบุคคลธรรมดา ใช้เป็นที่อยู่อาศัย และ3มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านย้ำมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน แปลว่าไม่ต้องเป็นเจ้าบ้านก็ได้มีชื่ออยู่ในสำเนาทะเบียนบ้าน แต่มีในวันที่1 มกราคมของปีนั้น แปลว่าถ้าเราย้ายวันนี้ ได้ปีหน้า ปีนี้จะย้าย ปีหน้าใช้ได้ นะ เพราะว่าดู1 มกรามันผ่านมาแล้วจะถ้าเข้าเงื่อนไข3ประการนี้นะครับเป็นเจ้าบุคคลธรรมดาเป็นที่อยู่อาศัยและมีชื่อในทะเบียนบ้านถ้าองค์ประกอบนี้ ยกเว้น50 ล้านบาท อย่างบ้านที่ผมอยู่ตรงเนี้ยที่ผมอยู่เนี่ย ผมมีชื่ออยู่ในสำเนาทะเบียนบ้าน นะ มูลค่าบ้านอยู่ประมาณ5 ล้านบาท อันนี้ผมมีชื่ออยู่ในสำเนาทะเบียนบ้านมีชื่อเป็นเจ้าของ ใช้เป็นที่อยู่อาศัยดังนั้น ผมไม่ต้องเสียภาษีครับเพราะเมื่อวันที่1 มกราชื่อผมอยู่ที่นี่ นะ โอเคนะครับชื่อผมอยู่ที่นี่ อันนี้กรณีนี้เคลียร์นะครับ กรณีต่อมากรณีที่สอง เป็นบุคคลธรรมดาเป็นบุคคลธรรมดานะครับ เจ้าของเป็นเจ้าของบ้าน แต่ไม่ได้เป็นเจ้าของที่ดิน บุคคลธรรมดาเป็นเจ้าของบ้านแต่ไม่ได้เป็นเจ้าของที่ดิน ใช้เป็นที่อยู่อาศัยและมีชื่ออยู่ในสำเนาทะเบียนบ้านเช่น บ้านเป็นที่ บ้านเป็น ชื่อพ่อแม่ และเราไปที่ดินเป็นชื่อพ่อแม่แล้วเราไปปลูกบ้าน อย่างนี้นะครับ ตัวบ้านนะครับและเราก็มีชื่ออยู่ในสำเนาทะเบียนบ้านหลังนั้น นะครับในวันที่1 มกราคม ก็ได้รับการยกเว้นในส่วนที่ไม่เกิน10 ล้านบาท10 ล้านบาท นะฮะเขียนนะครับ10 ล้านบาท ไปเพราะฉะนั้นมี2กรณีถ้าเป็นทั้งเจ้าของบ้านและที่ดิน ยกเว้น10 ล้านแต่ต้องมีชื่อในทะเบียนบ้านนะ กรณีที่2มีชื่อเป็นเจ้าของบ้านแต่ไม่ได้เป็นเจ้าของที่ดิน มีชื่ออยู่ในสำเนาทะเบียนบ้านวันที่1 มกรานะ อันนี้ให้10 ล้านนะครับถ้าเข้าขาย2อันนี้นะครับมีน้องเทรนเนอร์นะครับน้อง ฝ่ายอบรมนะฝ่ายพัฒนาบุคลากรฝ่าย academy ของไทยซัมซุง นะครับมาปรึกษาเรื่องนี้อยู่นะครับตกใจนะครับว่า ไม่ต้องตกใจครับเพราะว่ามันภาษีไม่ได้แพงอะไรลองดูครับอัตราภาษีเป็นยังไง ลองดูอัตราภาษีนะครับบ้านถ้าไม่เข้าองค์ประกอบเมื่อกี้นี้ นะครับไม่เข้าองค์ประกอบที่รับการยกเว้นนะครับ ก็เสียภาษีหากส่วนที่ไม่เกิน50 ล้านเสียภาษีล้านละ200แปลว่าน้องเขาซื้อบ้านไว้แต่ยังไม่ได้ย้ายสำเนาทะเบียนบ้านมา บ้านหลังนั้นราคา3 ล้านบาท ไอ้3 ล้านบาทเนี้ยต้องเสียภาษีไหม ต้องเสียภาษีนะครับเพราะ เป็นเจ้าของบ้านแต่ไม่ได้เป็นมีชื่ออยู่ในสำเนาทะเบียนบ้าน นะ แล้วย้ายมาเข้าทันไหมไม่ทันเพราะ1 มกราผ่านมาแล้ว ถ้าย้ายปีนี้ไปใช้ปีหน้าปีหน้าได้รับยกเว้น นะแต่ปีนี้ ย้ายไม่ทัน ก็ต้องเสียภาษีล้านละ200ถ้ามูลค่าบ้าน3 ล้าน ก็เสีย600 บาท เขียนไหมครับ เสีย600 บาทนะข่าวดี ในปีนี้นะครับกฎกระทรวงมีการประกาศการลดเว้นมาแล้วใน เรียบร้อยแล้วนะครับแปลว่าในปีนี้ คำนวณภาษีมาตรงไหนก็แล้วแต่คำนวณมา เมื่อคำนวณมาแล้วต้องเสีย ให้เสียแค่ 10% ยกเว้นให้ 90% ของภาษีที่ต้องเสีย เช่น ต้องเสียภาษี600ก็ลดให้ 90% เหลือแค่ 10% เสียภาษีแค่60 บาท ไปเสียเถอะ60 บาท นะ ภาษีตัวนี้ไม่ได้แพงนะครับบ้านหลังอื่นๆล้านละ200 บาท ล้านละ200 บาทนะครับ นะ คอนโดมิเนียมล้านละ200 บาท นะถ้าเราไม่มีชื่ออยู่ในสำเนาทะเบียนบ้านนะครับ ล้านละ200 บาท นะบ้านก็หลังละล้านละ200 บาทเท่านั้นเอง นะไม่ได้แพงอะไรแต่ปีนี้ไปจ่ายเถอะเสียแค่ 10% ของ220 บาท ค่าแท็กซี่ยังไม่พอ นะครับโอเค ผ่านเรื่องบ้าน